เอ่อนี่มาดูเกียร์ตัวใหม่นะครับตัว Gen สี่นะเกียร์ Carnival นะอันนี้พี่เขาให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างผมว่า ถ้าใคร ชอบนะครับนะ ตัวนี้เหมาะสมเลยนะคันหนึ่งอยู่ประมาณล้านปลายๆนะครับตัวนี้อันนี้เขามา มันมีอะไรบ้างเอ่ยอันนี้เขามาลื้อเบาะหลังให้ผมดูเฉยๆนะครับเบาะหลัง เบาะหลังพี่เขาทำสไลด์มาเป็นประตูเนี่ยนะนี่ประตูออโต้นะเปิดง่ายดีแล้วก็เป็นแบบว่า kick sensor ก็ได้นะครับตัวนี้ เบาะเบาะตัวเนี้ย อันเนี้ยพี่เขาทำเป็นตัวนั้นอะสไลด์นะครับสไลด์สไลด์สไลด์เพิ่มนู่น นี่นี่ลองไปดูโน้นโน้นโน้นไปดูตรงโน้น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 เป็นตัวสไลด์นี่สไลด์ อันนี้ก็เพิ่มสไลด์เข้ามานะครับเพื่อความสะดวกสบายของตัวลูกเขาอันนี้เป็นสายครอบครัวเนี่ยสไลด์นะครับตัวนี้สไลด์ขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันไม่มีสไลด์เนี่ยมันก็จะติดนะครับเพราะข้างหลังมันเปิดเป็นเบาะได้นะครับพี่เขาเลยว่าทำตรงนี้ขึ้นมาเป็นสไลด์ที่เพิ่มเติมตัวนี้นะครับตัวเกียร์นะครับตัว Gen สี่นะเขามาร้านนะครับนะก็จะมีเพิ่มไอ้นี่ทำเพิ่มแล้วก็ตัวไฟไฟ ไฟที่พี่เขาทำเพิ่มนะครับตัวนี้ อ่านี่ไฟทำเพิ่มอ่าเนี่ยนะ อ่าไฟทำเพิ่มไฟก็คือจะนี่ไฟท้ายไฟเบรกไอ้ไฟเลี้ยวนะ ไฟเลี้ยวนะครับจากตอนแรกอ่ะมันเป็นตรงนี้ ไอเกียร์ Gen สี่เนี่ยมันข้อเสียมันจะเป็นตรงนี้มันไม่มีใครเห็นอยู่แล้วนะครับกลายเป็นว่าไฟเลี้ยวเนี่ยเขาทำขึ้นมานะฮะเปลี่ยนมาประมาณ สามสี่ หมื่นเพราะคนไทยอ่ะมันชินกับตรงนี้อยู่แล้วนี่คนไฟเนี่ยนี่ไฟ แอล อี ดี light เลยเห็นไหมสวยไหม สวยงามไหมเพื่อนๆนี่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  อ่าทำเหมือนกับไอ้นี่เลยตอนนี้เป็นแนวรถไฟฟ้าเนาะรถไฟฟ้ารถไฮเทคโนโลยีนะครับจะเป็นไฟแบบนี้หมดนะครับนี่เห็นไหมไฟแบบนี้หมดนะครับประมาณ สามสี่ หมื่นเนาะพี่เนาะอ่าสามสี่หมื่นผมว่าโอเคนะอันนี้เราเปลี่ยนนะใครจะซื้อ Gen สี่ผมว่าตัวนี้เหมาะสมนะเพราะไฟมันจะอยู่ข้างล่างเห็นไหมฮะพอข้างล่างเอาความเป็นจริงมันไม่มีใครมองหรอกแม่งทำออกมาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ แม่งบางทีการออกแบบทำออกมาทำเหี้ยอะไรไม่รู้อันนี้คือเปลี่ยนอันที่สองนะครับในตัวอ่าอันที่สามนะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวประตูดูดอยู่แล้วเนาะ อ่าเนี่ยกดเป็นประตูออโต้นะครับนี่ที่เขาเปลี่ยนนะ อ่าเป็นประตูออโต้นะครับนี่ไฟในไฟในเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆลองเข้าไปดู คนนั่งก็สบายนะผมว่านะคนขับก็สบายเป็นเบาะปรับแปดแปด อ่าเบาะไฟฟ้าอ่าปรับแปดนะครับตรงนี้นะอ่านี่เอามาให้ดูกัน Gen สี่นะครับอ่านี่แล้วก็ถามว่ามาเปลี่ยนอะไรกับที่ร้านนี่เลยเปลี่ยนยาง นะครับเปลี่ยนยางโตโย่นะครับตัว ซี ทู เอส นะครับขอบยี่สิบพร้อมตัวแม็กนะครับตัวคอนมิกนะครับคอนมิกฟอร์สนะยี่สิบแปดครึ่งออฟสี่ห้า ห้ารูร้อยสิบสี่นะครับ นะสวยงามไหมสีนี้เลยนะครับ สีกึ่งๆทองๆหน่อยนะตัวนี้เป็นสี สั่งทำพิเศษนะครับตัวนี้ นะตัวล้อ เก้าหมื่น นะครับเพื่อนๆนะตัวยาง ตัวยางก็ประมาณมีราคาพิเศษนะครับรวมกันก็ประมาณแสนกว่าบาทนะครับชุดนี้นะเป็นร้อยยี่สิบนะครับตัวนี้ นะมาดูทรงข้างหน้าหน่อยนี่นะครับทรง สวยงามนะดูนะนี่ทรงทั้งทรงครับตรงนี้ ไม่ติดซุ้มนะเพื่อนๆ นะครับไม่ติดซุ้มนะใส่พอดีนะครับเป็นไซส์ยางสองห้าห้าสี่ห้ายี่สิบนะครับแล้วก็แม็กขอบยี่สิบแปดครึ่งนะครับห้ารูร้อยสิบสี่ออฟเซ็ตสี่สิบห้านะครับไม่ได้ล้นนะ อ่าไม่ได้ล้นนะครับตัวนี้นะไม่ได้ล้นแน่นอนนี่ตรงข้างหน้าเห็นไหมครับ อ่าสวยงามนะครับตัว Gen สี่นะครับตัว Kia Carnival นะครับร้านปลายๆเห็นขาผมมาเยอะว่าเป็นยังไงบ้างข้างในนะครับภายในภายนอกเนาะตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆได้รับชมเลยขออนุญาตพี่เขาเลยว่า Gen สี่เห็นตอนนี้เนี่ยทุกคนอยากจะออกรถนะครับเป็นสายครอบครัวนะครับ อ่าสายครอบครัวนะตรงนี้ อ่าเข้าไปดูเนี่ยครับส่องภายในนะครับ นะเพิ่งออกมาเลยป้ายแดงนะครับตรงข้ามเลยร้านนะเซ็นทรัลบางนานะครับนี่ ดูนะฮะนี่ เนาะมันสไลด์ได้นะครับก็สะดวกนะเข้าไปดูข้างในเนี่ยเนี่ยเนี่ยอำนวยความสะดวกดีนะครับคนนั่งหลัง นะครับเป็นเบาะนี่ด้วย เบาะเบาะรู้สึกว่าตัวนี้นะครับจะเป็นสมมตินั่งได้สามคนนะครับข้างหลังนี้นะครับสามคนเลยสามคนหนึ่งสองสามไอ้ตรงนั้นเราปิดท้ายได้เห็นไหมปิดมาเป็นวางสัมภาระนะครับตรงนั้นไม่ใช้ก็ได้เพราะถ้าเราเราเราทำแค่นี้ขึ้นมาตัวเลื่อนสไลด์เฉยๆนะครับเลื่อนสไลด์ของเบาะเนี่ยเข้ามาเนี่ยไม่กี่ตังค์เอง นะครับอันนี้แนะนำที่ทำนะครับตรงนี้ผมว่าสำคัญเลยถ้าใครจะออก Gen สี่นะครับตัวนี้สำคัญเลย ตัวสไลด์เบาะนะครับอ่าแล้วก็ตัวไฟเพราะไฟมันอยู่ที่ท้ายนะครับอันนี้เป็นประตูนี่ครับประตูอัตโนมัติอยู่แล้ว เจ๋งดี นะ อันนี้หมดไปแล้วแหละ รวมหมดแล้วตอนนี้
ยังไม่หมดน่าจะของแต่งก็ประมาณห้าแสนได้รวม
กะไว้เลยนะห้าแสนอ่าของแต่งอันนี้กะไว้ประมาณห้าแสนนะครับก็อาจจะเหลือตรงโช้คเพราะตัวนี้เองเนี่ยมันก็ต้องเวลาท้ายอ่ะมันจะโยนอ่ารถตัวนี้หนักประมาณสองตันนะ
เบรกอีก
อ่าแล้วก็ตัวเบรกเบรกพี่เขาสั่งไว้แล้วนะครับเป็นเบรกคาดิแลกเนาะ อ่าเบรกคาดิแลกนะครับตัวนี้ นะเพราะอันนี้เขาก็ทางคุณภรรยาพี่เขานะฮะไม่ใช่พี่เขานะคุณภรรยาจัดเต็ม นะเพื่อนๆจัดเต็มมากคุณภรรยาพี่เขาผมบอกเลย
รถภรรยารถภรรยา
ไม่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 ได้รถรถรถไอ้นี่นะพ่อบ้านนะรถแม่บ้านนะครับจัดเต็มนะวางเงินให้พ่อบ้านไว้ห้าแสน นะอันนี้ นะตัวเกียร์นะครับ Carnival Gen สี่นะผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับเพราะที่ผ่านมาเราเห็น Gen สาม ตอนนี้ถามว่า Gen สี่เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ฮอตฮิตนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆน่ะสนใจนะครับตรงนี้นะผมว่าเป็นตัวเลือกตัวหนึ่งเลยของตัว Gen สี่ ตัวนี้นะครับ นะก็ก็ประมาณแล้วปลายเราก็เก็บไว้ของแต่งได้ด้วยตามที่เราต้องการนะครับอยากได้แบบสเปคแบบไหนเนี่ยผมว่าโอเคนะตัว Gen สี่ นะครับยังไงก็ฝากติดตามหน่อยละกันนะครับคิดถึงอนาคตคิดถึง ที ดับเบิลยู Auto ละกันบ๊ายบาย